ถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไป ผู้คนต้องการสิ่งของที่สามารถใช้ได้สารพัดประโยชน์ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาเสนอให้คุณ นั่นก็คือ ฉี่สกัดเย็น ซึ่งสกัดมาจากฉี่ของเทพเจ้าอุรังอุตังชิมแปนซี จากประเทศบราซิล ใช้ได้ทั้งการอุปโภคและบริโภค ดีต่อสุขภาพและร่างกายของคุณแน่นอน ถ้าคุณอยากรู้วิธีการอุปโภคและบริโภคของมัน ไปชมวิธีการสาธิตการใช้งานได้เลยครับ
ดื่มแล้วช่วยให้นอนหลับสบาย ใช้แปรงฟันช่วยให้ฟันขาวสะอาด ปลูกรากฟันช่วยให้ฟันแข็งแรง บำรุงผิวให้ผิวกระจ่างใส ใช้ย้อมผ้าให้ผ้าสีสดใส ใช้ฟอกหนังสัตว์ น้ำหอมติดทนนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง ใช้แทนผงซักฟอกได้
วีเล็กขอเสนอฉี่สกัดเย็นสารพัดประโยชน์ให้คุณได้เป็นเจ้าของในแล้ววันนี้ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หากโทรมาภายใน สิบ นาที คุณจะได้รับเครื่องฟอกไตไปในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รีบโทรด่วนหาเราในตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด ย้ำ ศูนย์ สอง หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด ส่งฟรีทั่วประเทศ